สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปราชญ์ รุ่งรังสีนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องสำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งนะครับในการเล่นดนตรีดีกว่านะครับ เล่นกีตาร์แอนเดรส โซโกเวียนะมือกีตาร์สายคลาสสิกนะครับ เล่นกีตาร์จนวันตายอายุ เก้าสิบ กว่าเลย เป็นคนสำคัญบุคคลสำคัญคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็นมือกีตาร์ที่ดีเนี่ยนะครับ คุณควรจะฝึกซ้อมสเกลมากๆนะครับสเกลคืออะไรนะครับสเกลคือทางเดินมันเหมือนถนนสเกลมันเหมือนถนนนะไอ้นี่มันเหมือนแบบ บนคอกีตาร์ทั้งหมดมันเหมือนแบบ เหมือน เหมือนพื้นดินเปล่าๆนะครับพอเรามีสเกลเนี่ยเหมือนมันมีถนนมากขึ้น สเกลหลักสเกลหนึ่งที่จะพูดในวันนี้ก็คือ major scale นะครับ พอเรามีทางรู้จัก major scale ต่อไปเรารู้ว่าเพลงนี้คีย์ C นะ ใช้สเกล C major ได้เราจะรู้ว่าอ๋องั้นเวลาผมโซโล่ผมก็จะรู้ว่า นี่คือประโยชน์ของสเกลนะครับ เราควรจะเข้าใจว่า basic ของสเกลอ่ะคืออะไรและมีอะไรบ้างนะครับสเกลก็คือการไล่เรียงโน้ตทีละลำดับขั้นถ้าใน C major นะครับโน้ตเป็นอย่างนี้ C D E F G A B C นี่คือครบละ major scale นะครับแต่กีตาร์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ยากตรงที่ว่ามันมีหลายตำแหน่งแต่กีตาร์เนี่ยข้อยากมันคือตรงนี้ ผมเล่น C major ในในตำแหน่ง fret ตรงนี้นะครับ พอผมเปลี่ยนมือปุ๊บ pattern เปลี่ยน ผมเปลี่ยนมือปุ๊บ นะผมเปลี่ยนมือปุ๊บมาตรงนี้ ผมเปลี่ยนมือมานี้ กลับมาที่เดิม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้คือเรียนรู้ pattern ของสเกลตรงนี้นะครับผม ย้อนให้ง่ายๆนะครับอันนี้สเกล C major ในทางดนตรีก็เรียกว่า pattern นี้ก็เรียก pattern ที่สองนะครับสเกล C major pattern ที่สาม นะครับสเกล C major pattern ที่สี่ Scale C major pattern ที่ห้านะครับ นะครับแล้วกลับมา pattern ที่หนึ่ง ข้อมูลพวกนี้นะครับในอินเทอร์เน็ตแค่ search ว่า major pattern major scale ขึ้นมาเป็นร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าในปัจจุบันมันไม่มีความลับในทางดนตรีแล้วนะครับแต่ปัญหามันคือว่าพอคุณรู้เนี่ยคุณเอามาใช้เป็นหรือเปล่านะครับ เหตุผลที่เราต้องไล่หลายๆ pattern เพราะว่า เวลาเราเล่นเนี่ย มันเหมือนกับหนังจีนนะครับเราอาจจะเคยได้ยินหนังจีนเขาบอกว่าเรียนรู้ทุกอย่างแล้วลืมมันไป นะครับถ้าคนที่ไม่ได้เคยฝึกอะไรมาเยอะๆเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยมันทำยังไงนะครับจริงๆก็หมายความว่าเวลาวันนี้เนี่ยที่ผมเล่นดนตรีเนี่ยผมไม่ได้นึกถึงฟอร์มพวกนี้ละ ถ้าเรามานึกถึงฟอร์มพวกนี้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เพราะมันไม่เป็นดนตรีนะครับ เวลาเล่น ดนตรีเนี่ยก็คือเราต้องเอาไอ้สเกลพวกนี้มาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับและเราสร้างเมโลดี้บนแนวทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้นึกถึงฟอร์มว่าเฮ้ย C major ต้องมี pattern นี้ต้องมี pattern นี้แต่เวลาผมเล่นนะสมมติสมมติผมเล่นอ่ะผมเล่น ผมสร้างตัวเมโลดี้จาก โครงสร้างของสเกลผมจะไม่ได้เล่นมัน ถูกไหมครับอันนี้มันเป็นแค่แบบฝึกหัดเบื้องต้น แล้วเวลาไล่สเกลนะครับ เวลาฝึกไล่สเกล เวลาฟังเสียงไปตลอดจะทำให้คุณเป็นมือกีตาร์ที่ดี กับถ้าคุณไม่ฟังเสียง บางทีคุณเล่น นิ้วก็สูงนะครับ control สายก็ไม่ดี กับคุณเล่น ฝึกใส่ dynamic ทำ basic ต่างๆพวกนี้ให้มันเป็น music นะครับ เราบอกว่าเราเล่นดนตรีนะครับเล่นดนตรีมันมีเรื่องของ feeling เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นพอเราไล่ทั้งห้า pattern เนี่ยเชื่อมทั้งห้า pattern เข้านะครับแล้วเล่นให้มันอยู่ในสัดส่วนเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าเกม non stop ผมไม่ ไม่ได้อยู่ใน pattern เดียวตลอดแล้ว ผมไม่ได้เน้นรายละเอียดว่าโน้ตตัวไหนเป็นนิ้วใช้นิ้วแบบไหนเพราะผมอย่างที่บอกเบื้องต้นว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลพวกนี้มันแค่ search อินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่ใน YouTube เองก็จะมี ข้อมูลพวกนี้เยอะนะครับพยายามฝึกเรื่องพวกนี้แล้วก็นำมาใช้ให้มันเป็น music ให้มันเป็นดนตรีมากที่สุดนะครับฝึก scale scale C major นะครับหน้าที่ของคุณคือคุณก็ต้องเปลี่ยนคีย์ให้ได้ทุกๆคีย์เพราะว่าเพลงมันไม่ได้มีแต่คีย์ C เพลงบางเพลงอาจจะคีย์ A flat เพลงบางเพลงอาจจะคีย์ B flat นะครับ ต่อไปมี scale minor นะครับมีสเกล มีโหมดต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะครับมีเรื่องของ Mixolydian mode มีเรื่องหลังซึ่งเป็นเรื่องของดนตรีนะครับมันเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องเก็บข้อมูลพวกนี้เข้ามานะครับแต่ผมบอกได้แค่ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่จะทำให้คุณเป็นนักดนตรีที่ดี ได้ต่อไปในอนาคตนะครับนั้นวันนี้ผมฝาก เรื่องสเกลตรงนี้ไว้นะครับ